โยดาบซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Ace Force นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแนวเหมือน Overwatch ในจีนนะไม่ใช่เหมือน Overwatch ในจีนต้องพูดว่าเหมือน Overwatch นะท่านผู้ชมนะเป็นแบบว่าแนวเกมมือถือนะครับเออจากจากประเทศจีนเลยนะคุณดูนะโคตรตรึงโคตรก๊อต <laughs> ผมยังขำมาคนดูคือภาพมันเหมือนมากนะท่านผู้ชมนะต้องบอกเลยนะครับภาพเหมือน Overwatch เอ้ยไม่ใช่วิธีการเล่นเหมือน Overwatch มากเลยนะครับท่านผู้ชมนะสนุกด้วยนะครับเกมนี้อ่านี่มันเป็นแบบอันนี้ผมเล่น Conquest นะยึดยึดพื้นที่นะครับท่านผู้ชม มาเราจะไปโชว์ตึงโชว์ก๊อตสักหน่อยเฮ้ย เอาดิตายตายสวยสวย เอาไปยึดซะหน่อยคนดู เออโอ้โห ยึดจุดอันนี้อันนี้ยึดจุดนะมันจะมีทีม deathmatch มีหลายโหมดให้ได้เล่นมากเลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเกิดตั้งยี่สิบกว่าวิเลยเหรอวะคนดู ตายนานเกินไปไหมเนี่ย แสดงว่าเราต้องเล่นอย่างระวังนะเนี่ยคนดูผมเอา snipe ลงมายิงดีกว่านะอย่างนั้นน่ะ เพราะ snipe น่าจะซุ่มได้ดีกว่าแล้วเปิดจุดให้เพื่อนเข้าไปยึดนะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้ฝั่งนู้นแม่งตึงอยู่ รอเราเกิดก่อนนะ มาเลยครับน้องๆพี่มาแล้ว easy รอบนี้แหละยิงตึงๆเลยแหละซุ่มยิงตึงๆ เข้าไปเหยียบเลยเพื่อน เข้าไปยิงเลยเพื่อนเอออันนี้ผมซุ่มให้เพื่อนยืนเหยียบเลยนะคนดูนะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิลากหัวลากหัว ลากหัว ลากหัวดาวดาว สวยโคตรตรึง เพื่อนเราไม่ได้เหยียบก็อย่ามีใครได้เหยียบไอ้น้อง นี่ดิเฮ้ยโอ้โหไม่ตายโอ้โหตายแล้วเกิดโคตรนานอ่ะ โอ้ยฝั่งนี้มันมันมันตึงอยู่มันมีตัวตึงนะคนดูนะ เกมนี้มีไต่แรงด้วยนะครับมีระบบไต่แรงด้วยนะอืม ต้องเล่นกันเป็นทีมนะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เกมนี้ เอาว่ะว่ะโอ้ล่วง ไม่ไหวเลยนะเพื่อน เพื่อนล่วงเอาเรื่องเอาเลยนะเนี่ย ไม่ไหวเลยนะเนี่ยน้อง ลงไปเกิดสวยมาละ ไปเลยเดี๋ยวเรา ยิงเนี่ยยิงยิงยิง skill ไปหน่อย สวยสวย โอ้ยจะตายจะตาย ถ้ามันถ้ามันตายมันก็เกิดนานคนดู โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเมาเลือดก่อน ใครมันยิงนักหนาวะแถวนี้ เอาดิเอาดิสวยสวย ยืนยึดเลยครับตอนนี้ถึงเวลาเรายึดคืนแล้วนะเหลือยี่สิบกว่าวิเอง เอาว่ะเอาว่ะ ก็มาดีก็มาดีเปิด ulti แล้วนะผมตอนนี้ผมเปิด ulti รอเลย เฮ้ย ตัวข้างล่างมาตัวข้างล่างมา ยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อน อันนี้เปิด ulti มาเลยว่ะอันนี้เปิด ulti มาเลยว่ะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเออ อุ้ยยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่เหยียบไว้เพื่อน โอ้ยตัวนี้ปืน เอ เค แม่งโหดจัดเลยนะคนดู รอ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 เกิดสวยสวยสิบแปดวิเองเข้าไปเหยียบหน่อยโอ้โหมันได้ตั้งสี่สิบเก้าแล้วนะคนดู <laughs> แต้ม ว่าไม่น่ารอดนะน่าจะแพ้นะเนี่ยคนดูดูทรงแล้วเนี่ยดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วน่าจะแพ้ ยึดจุดมันต้องเล่นเป็นทีมนะครับคนดูนะ ว้าวว้าวว้าสวยสวยเพื่อนเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย โคตรตึงแต่ก็แพ้คือเก่า เฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้ ยี่สิบกว่าวิได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เหยียบไว้เราก็ได้เวลาได้คะแนนอะไรเพิ่มนะคนดูนะ เอาดิเอาดิโอ้เยอะจัดเลยโอ้ยแม่งทำไมตายง่ายจังวะงงเนี่ยทำไมทีมไปไหนหมดเนี่ย เอ้ย เนี่ยทีมเราควรลงมาหน่อยนะเว้ยเพื่อน <laughs> ตัวทีมไปก่อนโอ้ยเว้ยนั่นมันยึดแล้วนั่นมันยึดแล้วไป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  สวยอีกยี่สิบห้าวิครับโอ้ยมันจะยึดมันจะยึดจุดมันจะยึดจุดเข้ามันจะยึดจุดเข้าสวยเข้าหน่อย ยิงเลยเด็กครับยิงเลยเด็กครับสวยก็ได้อยู่ก็ได้อยู่หลบหน่อยหลบหน่อย skill ไปก่อน skill ไปก่อน skill ไปก่อนคนดู ออกมาเอาเลือดหน่อยฮะ โคตรึงโคตรึง อย่ามาเนียนน้องอย่ามาเนียนน้องอย่ามาเนียนน้องตายไปดิ โคตรโหดโคตรโหดโคตรอันตรายเลยพี่ยึดก่อนนะครับ ให้มันได้สักเกินครึ่งนึงอะ เหลือห้านาทีนะมันเวลาจะหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมต้อง ยึดที่ไว้ เอาดิเอาดิ ก็มาดิก็มาดิ เฮ้ย ออกมาก่อนออกมาก่อนสวยสวยสวยไปเอาเลือดก่อนนะคนดูนะตอนนี้ นี่ยืนยิงยืนหลอยหลังเลยดิเอาดิเอาดิ ห้าสิบแปดสวย วิ่งเข้ามาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมเหยียบวงก่อนเลย ให้ได้คะแนนเยอะที่สุด อันนี้มันใส่เกาะเว้ยมันทึก เอาดิเอาดิ สวยสวยสวยผมถอยออกมาก่อนมาเก็บเลือดสักหน่อยแล้วเข้าไปเข้าไปใหม่นะคนดูนะ นี่ดิไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ทีมเราเออมันต้องได้อย่างนี้ดิวะยืนอย่างนี้ดิโอ้โหเอ้ยเมื่อกี้นี่ มาว่ะมาว่ะ รอบนี้ไม่มีแพ้นะบอกเลย skill ผมโหลดเซตคือโหด โคตรโหดโคตรตรึงโคตรโนตรึงโคตรอันตราย ยืนเหยียบจุดไว้ก่อนเลยคนดู อืมล่วง ยิงยิงยิงช่วยเพื่อนก่อน ยิงช่วยเพื่อนก่อน สวยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำดีทำดีเพื่อน โคตรโหดโคตรโหดต้องอย่างนี้ดิวะเล่นแบบยึดจุดน่ะเออ <laughs> ชนะแล้วนะนี่ดูยูจากส่งแล้วเปิด skill รอเลย skill ลูดคนดู ปืนคู่ เข้ามาดิครับ มาดิ เข้ามาดิ ยืนยิงชิวๆก่อนเลย skill โหดอยู่นะ โอ้ยตัวแทงนี่แม่งทึกจัด เรียบร้อยชนะแล้วคนดูโคตรตรึงโคตรตรึง <laughs> Very nice bro นี่เป็นไงนะบอกแล้วนะครับ อย่ามาแหลมกับพี่ อันนี้เป็นโหมดยึดจุดนะคนดูมันมีโหมดอื่นด้วยนะผมเดี๋ยวผมไปลองเล่นแบบ team deathmatch ให้ทุกคนดูนะครับ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยแม่งเครื่องเราแม่งชิวๆอ่ะอุณหภูมิชิวๆมารับของสักหน่อยรายวันนะ โอเค กดออกมาครับ เฮ้โบ ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เอาว่ะคนดูโอ้อัพสกง skill ศาสตร์เซนะตอนนี้ เดี๋ยวเราเอา skill อะไรเข้ามาเพิ่มดีวะ skill บวกเลือดเข้ามาได้ไหม อันนี้มันเป็นบวก skill เสริมนี่ว่า skill อันนี้เป็น skill max โอเค ตามมันเถอะ ไป เราไปเล่นโหมดอื่นบ้างนะฮะที่จริงมันมีไต่ rank ด้วยนะคนดูนะนี่ไต่ rank จะอยู่ด้านบนนะครับนี่ไต่ rank แต่ว่าไต่ rank มันเล่นเป็นช่วงเวลานะดูนะนี่ช่วงเวลาเที่ยงถึงอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นโหมดปกตินะ สามสิบห้านี่โหมดปกติผมไปเล่นให้ดูนะครับโหมดปกติ สนุกเลยแหละคนดูผมบอกเกมเนี่ยเหมือน Overwatch ชิบหาย มันคือ Overwatch ก๊อปเลยเนี่ย <laughs> Overwatch เวอร์ชันจีนนะท่านผู้ชมนะ ไม่ได้เปิด store global นะเปิดเฉพาะในจีนนะครับถ้าเปิด global ก็น่าจะสนุกอยู่นะ เอาว่าเอาว่า <coughs> มาว่ะ <coughs> เหนื่อย เอาตัวเดิมเราดิตัวเดิมมันตึงอยู่แล้วที่จริงมีหลายตัวนะ นี่ผมไปเล่นตัวนี้ก็ได้ปกติผมจะเล่นตัวตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็โหดนี่ เป็นทหารนะครับยิงปืนกลเหมือนกันแล้วแต่ว่ามันโยนระเบิดได้นะ โคตรึงโคตรึง โคตรโหดโคตรโหด ไปว่ะไปว่ะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย Let's go
滚回丛林吧，爬虫！
เฮ้ย
我见过不少。
Come on man เอาว่ะเอาว่ะนี่ตัวโยนระเบิดผมนะ skill มันโยนระเบิดได้นะครับ ตัวผมเนี่ยโยนระเบิดเป็นระเบิดระบุระเบิด ก็ระเบิดอะไรคนดู มันจะมีจุดเก็บเลือดนะท่านผู้ชมนะโซนตรงเนี้ยนะครับ เฮ้ย เอาดีเอาดีเอาดีโยนระเบิดสักหน่อยมุมนี้แหละโหได้กินโอ้มุมนี้ยิงรัวๆเลย สวยสวยแตกครับแตก เก็บเลือดหน่อย มาดีมาดีน้องนี่ ถ้าผมยิงโดนหัวมันจะเข้าแรงมากเลยนะคนดูนะ โยนระเบิดลงไปสักหน่อย มาไล่เก็บเลือดก่อนนะครับเมื่อกี้นี้เก็บไปสามตัวเลยนะ ปืนผมมันไม่ค่อยแรงเด้อคนดู อืมไม่ค่อยแรงแต่ก็โหดอยู่โยนระเบิดไปก่อน เอาดีเอาดี ตายนั่นน่ะจะตายนั่นน่ะ นี่ดินี่ดินี่ดิ เย้มาดิครับ ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรงอืมอืมไม่เข้าใจก็ <laughs> กูเข้าโรงเลยคนดู ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรงนะน้องบอกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปฏิเสธปฏิเสธ เฮ้ยกำลังนัวเลย skill เรามาแล้วนะ ulti เรา ulti เราก็โหดอยู่นะคนดูผมบอกให้เดี๋ยวผมไปตรวจให้ดูนะครับ ฟ้าโทรเรียกอินเตอร์คอม ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรง ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรงต้องลงไปบูนะครับคนดูนะชีวิตต้องบู อุ้ยโหยโคตรเยอะเลยตรงนี้ เอ้ยเอ้ย เวียงระเบิดไปก่อนโอ้ตายตายตาย ไอตัวไอตัวแทงพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากสู้กับมันนะมันโหดโพด มาใหม่ดิน้องมาใหม่ดิน้องรออยู่นะจ๊ะ ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรงนี่ โคตรตึงโคตรตึง เฮ้ย โอ้ยมันลุมอ่ะคนดู ลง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 เติมลงเติมลงเติม เอาดีเอาดีนี่เป็นไงล่ะรูดรูดเก็บโฮส double kill อ่า เข้ามาลาดครับ <laughs> ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะพี่สายลาดอยู่แล้ว <coughs> เฮ้อ อืมอืมอืมลากหัวลากหัวไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรง ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรงโอ้ย ถ้าผมไม่เสียเวลาชักกระสุนนะเมื่อกี้เนี่ยลงแล้วเติมแล้วแป๊บเดียวมันแตกแล้วนะคนดูนะยังก็วอซีวอตูด ขมอนแมนบรู วะ <laughs> โดนเดินตกลาวา เฮ้ย ต้องเดินระวังหน่อยนะคนดูนะ เอาดิมาดิ นี่เป็นไงล่ะโคตรตึง skill แม่งโคตรโหดของพี่ มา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 ปืนมันถึงจะมันไม่ค่อยแรงเหมือนในตัวแรกมันก็แต่มันก็มี skill ปาระเบิดมันโหดอยู่นะคนดูนะ อ้าว อ้าวตายดิครับ เก็บซะหน่อยยา ไม่เข้าใจแต่ก็ไปเข้าโรง อินเตอร์คอมมาแล้วอินเตอร์คอมมาแล้ว นี่ยิงเนี่ยลากหัวตึงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน ลากลากหัวลากหัวลากหัว ลบตึงๆก่อนนี่เป็นไงล่ะลากหัว <laughs> โคตรเกรียนคนดู ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรงไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรงเอาดิเอาดิโอ้โหอยู่นะพี่โคกแม่งโคตรตึงคนดู ลบก่อนจะเก็บยาตรงนี้นะคนดูนะเดี๋ยวเผื่อตัวมันมีตัวโผล่มาแถวนี้อีก โยนระเบิดไปก่อนครับ ระเบิดมันเป็นระเบิดลูกปลายนะโยนไปปุ๊บมันระเบิดมันแตกเป็นแฉกนะครับ อุ้ยแม่งเปิดเกาะเลย อ้าวเปิดเกาะแล้ววิ่งมาทำไมน้องไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรง <laughs> easy โยนระเบิดไปก่อน นี่เป็นไงล่ะ snipe เหรอน้องยายาพี่ก็ sniper เหมือนกัน sniper ปืนกล ไอตัวแทงนี่ไอตัวแทงนี่ มาดิมาดิเป็นไงล่ะโคตรึงโคตรึงเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า อืมขยันมาแจกขยันมาแจกจังเลยนะน้อง เว้ยเว้ยยิงรัวๆเลยผม เอ็ม วี พี แล้วตอนนี้ ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรง ไม่เข้าใจก็ไปเข้าโรงเป็นไงล่ะโคตรตึง <laughs> easy โอ้แย่อยู่ พี่โคกนำทีมครับ เอาว่ะเอาว่ะ ไหนดูซิ ได้อะไรมาเอ่ยเฮ้ย โนตึงโนก็อต เอาว่ะเอาว่ะ เอ็ม วี พี ไหมคนดูโหรับของชิวๆเลยตอนนี้ โหรับรัวๆรับรัวๆ รับรัวๆรับรัวๆโอ้โคตรโหดโคตรโหดโคตรอันตรายเลยพี่ นี่โอ้โห เอ็ม วี พี นะค่ายี่สิบตายห้าเลยเนี่ย <laughs> โหดเกินก็โหลดมาเล่นกันได้นะคนดูนะสำหรับเจ้าตัวเกม เอท Ray ไม่ใช่ เอท อันนี้เป็นเกม Ace Force พูดผิด Ace Force นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่จะอยากโหลดมาเล่นนะครับท่านผู้ชมนะอืมแต่ต้องใช้ตัวตัวรหัสอ่า WeChat ในการเข้าเล่นนะครับท่านผู้ชมนะอืมฝากไว้ด้วยกันสำหรับเกมนี้นะครับ Ace Force นะสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค้งจะได้เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย